ปีแรกตายหมดเลยครับตรงนี้ น้ำพาต้นทุเรียนหายเลยครับล้มหายเลยครับ ต้นมีต้นเดียวนะครับที่รอด ที่ผมเลยครับ ปลูกพร้อมกันเนี่ยมันนำไปเลยครับ นี่คือต้นนี้ครับ ใหญ่ที่สุดเลยนะครับต้นนี้ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ไม่รู้มันใหญ่มาได้ยังไง ผมก็บอกไม่ถูกครับบำรุงเหมือนกันนะครับกับต้นนี้ เปรียบเทียบสองต้นนี้ครับ แปลงนี้ผมวางแผนไว้จะว่า สวัสดีครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูสวนทุเรียนของผมนะครับ สวนทุเรียนของผมแปลงนี้อยู่ที่ ตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ทุเรียนแปลงนี้ผมปลูก รุ่นที่โตที่สุดประมาณสามปีครับ มีทุกรุ่นนะครับสามปีสองปีหนึ่งปี ปีนี้ผมยังไม่ได้ปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ ครับ นี่คือสวนทุเรียนของผมนะครับ ต้นนี้อายุประมาณสามปีแล้วครับ แต่อันดับแรกในการทำสวนทุเรียนเราต้องมี แหล่งน้ำนะครับ นี่คือแหล่งน้ำของผมครับ บ่อนี้คือบ่อที่ผมขุดนะครับขุดตอนเริ่มปลูก นี่คือแหล่งน้ำ ประจำเลยนะครับ มันจะมีลำห้วยเล็กๆล้อมรอบสวนผมเลยนะครับ น้ำยังไม่เคยแห้งนะครับที่ผมปลูกมาสามปี ไม่ว่าแล้งสามเดือนสี่เดือนก็ยังไม่แห้งนะครับ ที่สามปี ตรงนี้เป็นเป็นทางที่น้ำผ่านนะครับเพราะคลองผมจะเรียบแบบนี้ เรียบแบบนี้ ตรงนี้เวลาน้ำมาเยอะๆนี่น้ำมันจะผ่านแต่มันไม่ท่วมนานนะครับ สังเกตดูต้น ต้นมันจะเอ็นๆนะครับ คือน้ำน้ำป่ามันมาครับ แล้วมันก็ กระชากแต่ต้นไม่ล้มนะครับ ต้นจะเล็กนะครับนี่คือผมเพิ่งซ่อมสองปีเท่านั้นนะครับปีแรกตายหมดเลยครับตรงนี้ น้ำพาต้นทุเรียนหายเลยครับล้มหายเลยครับ ต้นมีต้นเดียวนะครับที่รอด ที่อายุแก่กว่าเพื่อนสามปีคือต้นนี้ครับ สังเกตที่โคนมันจะเบี้ยวเบี้ยวเอียงๆครับ เป็นเพราะน้ำน้ำป่าครับ น้ำน้ำห้วย น้ำห้วยล้อมรอบครับ ตอนนี้โดนน้ำป่าไปเหมือนกันปีแรกหลุมนี้ผมซ่อมมาสองปีแล้วตอนนี้ เป็นคลองล้อมรอบครับสวนของผม ของเลี้ยวไปเลี้ยวมา เป็นเลขแปดเลขเก้าครับ ตอนนี้เป็นยังเป็นทุเรียนบ้านอยู่นะครับ อ่าสองปีแล้วแต่ผมยังไม่ได้เสียบยอดครับ ผมว่าจะเสียบปีนี้ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนยอดเป็นหมอนทอง ผมปลูกทุเรียนมีหลายขนาดนะครับ แล้วก็มีหลายแบบสามต้นมั่งสองต้นมั่ง บางหลุมก็สองบางหลุมก็สาม หลุมนี้ก็สามนะครับ แต่อายุยังไม่ถึงสามปี ต้นนี้สองปีครับ นี่ครับโครง โครงล้อมรอบครับ เลี้ยวไปเลี้ยวมา ที่ผมไม่ ภูมิประเทศไม่สวยนะครับ เนินบ้างอาบบ้างลุ่มบ้าง มั่วหมดต้นนี้ก็บ้านนะครับ สังเกตใบมันครับ ใบมันจะไม่ไม่เหมือนหมอนทอง ต้นนี้ก็บ้านครับ ผมทำเป็นสองขาไว้แล้วนะครับ ผมจะเสียบเสียบยอดตรงแถวๆนี้ ตรงนี้ครับผมจะเสียบปันหมอนทอง ต้นนี้แค่ปีเดียวเองนะครับแต่โตเร็วมากเลย ไม่รู้เป็นเพ่อเลย มีสองปีแล้วต้นนี้ ต้นนี้ทำ ต้นคู่ครับ ต้นนี้ต้นนี้สาม ดูครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับโคน สามปีนี้ ได้แค่ครึ่งเดียวครับ ต้องสองมือต้องใช้สองมือ ส่วนมากจะเป็นสามนะครับ สองปีก็มีบางต้นบางหลุม โคนใหญ่มากๆเลยครับ อันนี้ก็สองปีนะครับ ผมจำได้หมดครับว่าผมเป็นคนปลูกเอง ตรงนี้สามปีแล้วนะครับแต่มัน มีร่มต้นยางครับมันก็เลยไม่โต ดูครับเมื่อก่อนเป็นต้นมังคุดหมดเลยครับ มังคุดยาวไปถึงนู่นเลยครับ มังคุดนี่ของผมนะครับผมเลยโค่นได้ ต้นยางไม่ใช่ของผมผมเลยโค่นไม่ได้ ถ้าเป็นของผมผมโค่นแล้วครับ นี่ไม่ใช่ของผม ดูครับยอดยางมันมา ถึงต้นทุเรียนเลยนะครับ ถึงต้นทุเรียนเราอยู่แถวนี้แล้ว ดูใบยางมันคุมมาถึงนี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินรอบนะครับตรงนี้ที่ประมาณ สองไร่นะครับ ตามโฉนด เป็นที่โฉนดครับ ไม่ใช่ที่ป่าที่เขา ตอนนี้ผมเพิ่ง เสียบยอดใหม่นะครับ ตอนเป็นทุเรียนบ้าน ตอนเป็นทุเรียนบ้านตรงนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นหมอนทองครับ เนี่ย ร่มมันบังร่มยางมันก็เลยไม่โต ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะครับไม่ใช่ต้นยางผม โค่นก็โค่นไม่ได้ นี่ต้นนี้ต้นคู่นะครับ นี่เดี๋ยวจะพาดูต้นที่ โตที่สุดในสวนผมเลยครับ ปลูกพร้อมกันเนี่ยมันนำมาเลยครับ นี่คือต้นนี้ครับ ใหญ่ที่สุดเลยนะครับต้นนี้ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับ ไม่รู้มันใหญ่มาได้ยังไง ผมก็บอกไม่ถูกครับบำรุงเหมือนกันนะครับกับต้นนี้ เปรียบเทียบสองต้นนี้ครับ แปลงนี้ผมวางแผนไว้จะไว้ผลผลิตปีหกสิบแปดนะครับผมจะขายทุเรียนตอนปีหกแปด ทุเรียนผมจะได้อายุห้าปี ผมจะขายตอนนั้นครับ ข้างล่างดินมันจะดีกว่านะครับ ข้างล่างข้างบนนี้ดินมันจะเป็นดินถมครับ บรรยากาศ มีงานให้ทำทุกวันนะครับเป็นชาวสวน ผมตัดหญ้าเพิ่งเสร็จไป ไม่ได้ว่างหรอกครับทำโน่นทำนี่แต่งตรงโน้นแต่งตรงนี้ ยังเหลือเงาะไว้สองต้น เอาไว้กินครับ กำลังสุกเลยครับ กำลังสุกแดงเลยครับ นี่ครับแหล่งน้ำผม ลึกมากๆเลยนะครับ สุดสุดสุดงวงแมคโครเลยครับบ่อนี้ที่ผมขุดไว้ ยังไม่ได้เคยได้ใช้เลยครับใช้แต่น้ำห้วยอยู่เลย สามปีผมใช้น้ำห้วยใช้รถแบบลากสายนะครับ แต่แป๊บที่เห็นนี่มันใช้ไม่ได้แล้วครับพังหมดแล้ว ตอนนี้เป็นทุเรียนบ้านครับผมซ่อม หลุมนี้มันไม่โตทีแรกผมเอาทุเรียนบ้านมาใส่กำลังโตครับ เริ่มเสียบยอดได้แล้ว น่าจะพาเดินทั่วแล้วนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ การทำเกษตรการทำสวนไม่ว่าจะเป็นสวนอะไรนะครับ ถ้าผมรู้ผมจะมาบอกผมจะมาตอบให้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะทำคลิป อธิบายให้เพื่อนๆได้ รู้นะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและเข้ามาดูครับ ขอบขอบคุณจากใจครับ